าลงนะเออตาน่เอเล็กงไเอาลงอุดรไม่ได้เดี๋ยวมันชนกับเอเกสนิทวงชัยหรือเปล่าเอา,ดดาเนนก,เอเกอาแเลยนะตอกกาแฟแล้วต,ต้มน้ำร้อนเลยอดิักสนิทวงชัย อเาไเจ้ตัดกเียตัดิ่นใช่ไหแล้วก็ไปขอร้องสิปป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 ปยปหปวปปปปปปพวปปป่ปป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 ปี่ปปป่ปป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 นปปปปปวปปปปปป่ปปปนปปปลปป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 อปปาปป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 ยปป้ปปปปปปยปเป